มาดูนะครับไม่ใช่ดูมอเตอร์ไซค์ไต่ถังนะ
<laughs>
มาดูนักการเมืองนั่งมอเตอร์ไซค์จริงๆแล้วเนี่ยคือไอ้ภาพฉากแบบนี้เนี่ยผมก็ถือว่าเป็นเรื่องปกตินะคุณนิยา
คือถ้าคุณเศรษฐาไปนั่งมอเตอร์ไซค์ที่ไต่ถังอยู่อ่ะ
อันนั้นอันจะดูตื่นเต้นหน่อย
อันเนี้ยดูตื่นเต้นแต่การนั่งมอเตอร์ไซค์ธรรมดาธรรมดาเนี่ยมันเป็นเรื่องที่มหัศจรรย์ตรงไหนเหรอคะ ตรง
คือที่ยกเรื่องนี้ขึ้นมาเพราะว่า คือถ้าไม่มีประเด็นคุณภูมิธรรมขึ้นมาโพสต์เนี่ยนะ
ค่ะ
ก็จะเป็นภาพ
เป็นเรื่องปกติ
หาเสียงกิจกรรมในการหาเสียงเพราะว่าโอเคลงไปในตรอกซอกซอยรถอาจจะไม่สะดวกหรืออะไรประมาณอย่างนั้นหรืออาจจะให้กลมกลืนกับพื้นที่กับประชาชนตรงนั้นก็ได้ก็ไม่ใช่เรื่องน่าเกลียดนะ
ค่ะ อืมอืม
เป็นเรื่องปกติเราเห็นกันอยู่บ่อยๆนะครับแต่ที่มันกลายเป็นเรื่อง
อืม ไม่ปกติ
พิเศษขึ้นมาไม่ปกติแบบพิเศษใส่ไข่เพิ่มเส้นอะไรก็ว่าไปเนี่ยนะ
ค่ะ
คุณภูมิธรรมเวชยชัยแกนนำพรรคเพื่อไทยคนหนึ่งเนี่ยนะครับโพสต์Twitter เป็นรูปคุณเศรษฐาคุณเศรษฐาเนี่ยไปช่วยคุณวันอยู่บำรุงนะหาเสียงที่แถวๆบางบอนบอกว่าคุณเคยเห็นเศรษฐานั่งวินมอเตอร์ไซค์ไหม
อื มอืม
เคยเห็นไหมนันทิยา
<laughs> ไม่เคย
ไม่เคยผมก็ไม่เคยเพราะว่าผมไม่ได้อยู่ใกล้ชิดคุณเศรษฐา
ก็เพราะไม่เคยหรือเปล่าเพราะว่าคุณเศรษฐาในชีวิตจริง
ครับ
เขาคงไม่ใช่คนที่มานั่งมอเตอร์ไซค์รับจ้าง
ก็จะต้องมีคนขับรถอะไรประมาณอย่างนั้นก็ว่าไป
เขาก็ต้องใช้ชีวิตหรูหราตามสไตล์ผู้บริหารองค์กรแหละเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่คุณภูมิธรรมมาทวีตข้อความบอกคุณเคยเห็นเศรษฐานั่งวินมอเตอร์ไซค์ไหมเนี่ยมันก็เลยเป็นภาพแปลกประหลาด
ไม่ผมจะถามว่าแล้วไงเหรอฮะพี่อ้วน
เดี๋ยวนี่ไงคนก็เลยบอกว่าแล้วยังไงการนั่งวินมอเตอร์ไซค์แล้วยังไงแล้วมันก็ยิ่งตอกย้ำนะคุณปรเมศ
ฮะ
การทำอย่างเงี้ยมันยิ่งเป็นการตอกย้ำความเป็นนักการเมืองว่าในวันที่คุณหาเสียงเนี่ย
อืม
คุณทำได้หมดทุกอย่างเลยนะ
ครับ
คุณจะนั่งมอเตอร์ไซค์คุณจะนั่งจกข้าวกับบนพื
อืม้
นดินนะกินช้อนสั้นกับชาวบ้านคุณจะนั่งรถเมล์ไปคุณจะก้มกราบไปที่เท้าของชาวบ้านยังเคยมีคุณจำได้ไหม
ครับ
มันมีภาพนักการเมืองอ่ะ
เข้าแถวกันเลย
เข้าแถวอ่ะยืนเข้าแถวแล้วก็
นี่ผมนึกถึงเนี่ย
ค่ะ
งานวันแม่ที่โรงเรียนน่ะ
อย่างนั้นเลยนักการเมืองนั่งกับพื้นแล้วก็ก้มกราบชาวบ้านอ่ะแล้วชาวบ้านนั่งอยู่บนเก้าอี้อ่ะมันก็เคยเกิดขึ้นแล้ว แต่ว่าเนี่ยนะ
แม่ทีมงานเนี่ยอ้าว
สุดยอดเนี่ย
จดไว้ด้วยนะเดี๋ยวจะให้รางวัล
<laughs> เนี่ยอย่างเงี้ยมันก็เคยเกิดขึ้นและภาพนักการเมืองนั่งมอเตอร์ไซค์หรือขี่มอเตอร์ไซค์ไปกับชาวบ้านมันก็เกิดขึ้นแต่พอถึงเวลาที่เขาได้คะแนนจากชาวบ้านแล้วต่างหากนั่นน่ะคือของจริง
เขาคือไอ้เรื่องพวกนี้นะเขา พูดแบบไม่ต้องไปโจมตีกันเนี่ยนะ
ค่ะ
ก็เป็นเรื่องยุทธวิธีในการหาเสียงของเขา
และไม่ได้โจมตีพรรคนี้คือหลายๆพรรคทั่วๆไปเขาก็มีวิธีการในการที่จะสร้างความประทับใจให้คนรู้สึกว่านักการเมืองคนนี้
ทั่วไป ติดดิน
ติดดินเข้าถึงชาวบ้านเห็นไหมเขาไม่ถือตัวถึงเขาจะเป็นระดับมหาเศรษฐีของเมืองไทยแต่เขาก็ยังมาทำแบบลงมาคลุกดินกินข้าวกับเราได้
นั่นนะ
เป็นเรื่องธรรมดาค่ะคุณ
ที่ไม่ธรรมดาคือคำถามของคุณภูมิธรรมไงนะก็มีคนเข้าไปเม้นเนี่ยนะครับ
ค่ะ
นะ แปลกตรงไหนล่ะครับ
อืม
นะก็ประมาณเนี้ยเยอะๆคือมันเป็นเรื่องปกติอะ หรือมันก็จะอวยกันหรือเปล่าหรือยังไง
ไม่ มันไม่ปกติของคุณเศรษฐาไง คือถึงบอกว่าพอมันไม่ปกติสำหรับคุณเศรษฐาปุ๊บเนี่ย มันก็จะยิ่งตอกย้ำไงว่า นี่คือความไม่ปกติของคนเป็นนักการเมืองที่ต้องลงมาทำอะไรในสิ่งที่ไม่คุ้นเคย
แล้วก็ยิ่งไม่ปกติใหญ่เลยที่แกนนำพรรคการเมืองเนี่ย นะโพสต์แบบนี้เหมือนกับจะอวยเห็นไหมเนี่ยคุณเศรษฐาเขาโอ้โหถึงลูกถึงคนนะอย่างงู้นอย่างนี้
อืม คือมันก็แล้วแต่คนมองนะแล้วแต่คนมอง
นะ นะคนก็เลยเข้าไปถามแล้วยังไงล่ะ
ค่ะ
นะมันเป็นยังไง ยากกว่านี้ก็ทำไปโหรถขยะก็ทำมาแล้ว
เออใช่ใช่ใช่จริงจริง
ใช่ไหม เลือกตั้งผู้ว่ากทมยุคหนึ่งเนี่ย
ใช
นะผู้ส่มัครพรรคเพื่อไทยเนี่ยโหรถขยะให้เห็นก็ทำมาแล้ว
ใช่ใช่ใช่
นะถอดรองเท้าเดินถือถุงแกงก็ทำมาแล้วปกติขายรองเท้าคู่หนึ่งหลายพันเนี่ยนะ
ค่ะค่ะ
ถอดรองเท้า เดินถือถุงแกงก็ทำมาแล้ว
ค่ะ ทำมาหมดแล้วแหละ
มันไม่ใช่เรื่อง อะไรมากมายนะครับคนบ้างที่ติดตามกันมันก็เข้าใจแหละนะครับมันก็ต้องสร้างภาพกันไปนะครับอ้าวจากตรงนั้นเนี่ยนะครับมาอีกเรื่องหนึ่งคือ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราพยายามจะบอกว่านักการเมืองเนี่ยนะเวลา เขาก็ปรับเปลี่ยนไปตามสภาวะแวดล้อมนะคุณนันทิยา
อืม
นะนักการเมืองเหมือนน้ำ
ค่ะ
นะครับเปลี่ยนไปตามภาชนะที่ใส่
โอ้ค่ะค่ะ
<laughs> นะคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจคือการออกไปย้ายพรรคเนี่ยที่บอกเป็นเรื่องปกติเพราะว่าคนติดตามข่าวเนี่ยเข้าใจได้อาจจะเป็นเหตุผลทางการเมืองหรือการมันต้องอยู่รอดอะ
อืม
แต่ย้ายพรรคไปแล้วก็ไปพูดอีกแบบหนึ่ง หน้ามือเป็นหลังมือจากอีกวันก่อนเลยเนี่ย
เขาเรียกเผาบ้าน
เผาบ้านตัวเองเนี่ยนะครับ